ฉันไม่ชอบจมูกของฉัน
ฉันไม่ชอบรูปหน้าของฉัน
ฉันไม่ชอบตา ฉันไม่ชอบปากของฉัน
ฉันไม่ชอบตา จมูก ปาก ฉันไม่ชอบหน้าของฉัน
ฉันชอบทุกอย่างในตัวฉัน ใช่ไหมแม่
เก็บธรรมชาติที่แม่ให้คุณมา ด้วย Boost-up bra